หมดหน้ากฐินแล้วใช่ทอดผ้าป่าครับเดี๋ยวมาสรุปยอดอีกที อันนี้เดี๋ยวมาดูกัน เราไปก็สั่งเสื้อให้ทุกคนด้วยที่ เสื้อให้พี่ๆที่ ของค่ายสิงห์นี่แหละครับไปทำบุญเราจะใส่ชุดขาวกันทั้งหมดเป็นแบบนี้ สุขสบายป๊ายปายโอริโอนะครับแล้วยอดทั้งหมดเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีจะยอดนี้คือยอดคร่าวๆนะครับสองล้านแปดแสนสี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปดบาทนะครับ ยอดมันจะเป็นยอดที่อัปเดตขึ้นมาแล้ว ครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ ทั้ง ไม่คิดว่ายอดจะถึงเกือบถึงสามล้านนะครับที่แรกที่แรกตอนปิดยอดวันนั้นที่ปลายปิดเป็นคนสุดท้ายมันอยู่ที่สองล้านห้าแล้วคราวนี้เหมือน เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เหมือนเราเรา บริจาคไปเยอะๆแล้วเครื่องเครื่องของธนาคารเขารวนแล้วคราวนี้เขาก็โอนมาอีกทีหลัง มันก็เลยได้ยอดอยู่สองล้านแปดนะครับ ก็ เราก็จะไปถวายพระป่าที่วัดผาสุกประสิทธิการามนะครับหรือวัดใบบุญที่ขอนแก่น อยู่บ้านดอนยางนะครับในวันที่ยี่สิบแปดนะครับตอนบ่ายสองสาธุอนุโมทนาสาธุนะครับทุกๆท่านเลย โดยมี ห้องน้ำสิบเอ็ดห้องนะครับ ประกอบด้วยห้องอาบน้ำแล้วก็มี ห้องน้ำแล้วก็มีห้องน้ำคนชราหรือคนพิการด้วยนะครับ แล้วก็ยอดยอดมียอดที่เหลืออีกเราก็เลยไปทำกุฏินะครับกุฏิรับรองหนึ่งหลังแล้วก็กุฏิสำหรับพระสงฆ์อีกสี่หลังนะครับ แล้วก็มัน รวมไปเสร็จมันจะเหลืองบอยู่ประมาณห้าแสนเราก็เลย ถวาย หอระฆังไปด้วยนะครับหอระฆังเป็นหอระฆังสองชั้นอันหนึ่งเป็นกองชั้นหนึ่งเป็นกองชั้นหนึ่งเป็นระฆัง เห็นพี่แต้มตั้งชื่อว่า หอฉัตรฟ้า ที่มาจากฉัตรนภานะครับเดี๋ยวยังไงรอรอพี่แต้มประสานอีกหนึ่งทีอนุโมทนาสาธุบุญทุกๆท่านเลยนะครับขอบคุณที่ร่วมบุญใหญ่ครั้ง ครั้งแรกในชีวิตของปายเลยนะครับขอให้ทุกคนได้คืนร้อยเท่าพันเท่าเลยนะครับขอให้พี่ๆครอบครัวบ้านสิงห์ทุกๆคน ที่ร่วมบุญใหญ่ครั้งนี้ขอให้ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับได้คืนร้อยเท่าพันเท่านะครับมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บกันทุกๆคนนะครับขอบคุณจากหัวใจครับ